ดีจ้า มาจ้ามากินข้าวเที่ยงบ่แม่นข้าวหรอกค่ะ ขนมเส้นคืออยากพี่น้องเฮ็ดแบบง่ายๆเลยค่ะน้ำยาปลาทูบ่ต้องใส่ <coughs> ขาไก่เลยค่ะบ่มีลูกชิ้นเลยค่ะน้ำยาปลาทูล้วนๆเลย น้ำยาปลาเฮาค่ะ ซื้อมานี่ก็ไปกินให้หมดเลยค่ะนี่ อยากแห้ง <laughs> มีลวกผักบุ้งนะคะผัก มีกะหล่ำมีอันนั้นอยู่แม่หันบ่อยากค่ะพี่น้องอืมย่านกินบ่หมดค่ะใส่ผักหลายนะคะ อืมค่ะ ครึ่งกิโลสิกินหมดบ่ลองเบิ่งนะพี่น้อง นี่ กินบ่หมดเอาไว้ถ้ากินตอนเที่ยงก็ได้อืมแซ่บคือเก่า <laughs> เอาใส่หมดเลย หรือบ่ เอาไปจักหาติ้วก็เนาะ มันบ่มีแนวว่างอะไรเด้บัดนี้อ๋อ อย่ามองว่างก็ กระทัดรัดเหลือเกินพี่น้อง <laughs> มันก็หลายอีหลีเด้ครึ่งกิโลเนาะพี่น้องเนาะ อืมหาติ้วลองเบิ่งก่อนเด้อ อืม กินหาติ้วเบิดก่อนเนาะพี่น้องอุ้ยน้ำขุ่นๆเลยค่ะใส่ปลาทูตัวหนึ่งเลย รุ่นสองโตห้าสิบเห็นไหมคะอืม อืม ครับ เผ็ด สะใจ อืม มือค่ะ อืมใส่กะละมังมันจังบ่เหี่ย อืม อืม ครับ แบบรวดเร็ว บ่ต้องใส่อัน ต้มค่ะ ตำทุกอย่างสดหมดแล้วก็มาคั่วค่ะพี่น้อง <coughs> คั่ว ให้สุกซะก่อนค่อยเอาน้ำลงซะ อืม ว่าแมงวันถือกินปลาร้า อืม สิบอกเลยว่าแซ่บ อืม มีเด็ดผักเกษตรหน่อยหนึ่ง ถามลูกว่าลูกสิเอาบ่ของแรง แต่ว่ามีขาไก่เด้อ ไปซื้อต้มใส่เอา มันแซ่บพี่น้อง อืม เฮ็ดแบบบ้านๆเฮา แซ่บแฮง อืม ขออนุญาตเซ็ตกระดาษก็บ่ได้เอามา อืม เผ็ดแซ่บ อืม ใส่พริกสองอย่าง อืม อืม นี่ว่าเป็นตัวเผ็ดแต่เผ็ด อืม เผ็ดพี่น้อง เผ็ดทั้งแซ่บ อืม สิบอกเลยว่าแซ่บ อืม อ่า ถูกใจลูกชายครับเผ็ด โอ้ หูเอือ สีบ่เป็นตะเผ็ดปะสิว่าโอ้โหเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อมาลองเบิ่งเด้อ สองอย่างเลยพริกแห้งกับพริกสด อืม เผ็ดทั้งแซ่บ อือหือ นัวปลาทูอยู่แล้วมันแซ่บ อืม อืม อืมให้รส อืม อืม อือหือ อืม อ้ายขี้หมูขี้ตาไหลออก เผ็ด อืม โอ้โห กินแล้วก็เฮ็ดสวน อืม อืม ก้มหน้าก้มตากินไม่เห็นหัวหน้าเห็นตา อืม ครับ อืม อืมครับ ครึ่งกิโลกินไปกินมากก็สิหมดพี่น้อง อืม มาเบิดเอาไว้แต่เลี่ยมแม่มเล่น อืม โอเคค่ะพี่น้อง ขอถึงตัวก่อน ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ